สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เฮียเร็วๆนี่ที่เอาชุดนายเอาชุดก่อคนงานก่อสร้างมานี่คือเราเนียนใช่ไหม
เราปลอมตัวอยู่ไงเขาจะ
แล้วคนงานก่อสร้างบ้านนายทำงานตอนตีสองตีสามเลยฮะ
เอ้า สมมุติว่าเขาตามหาคน เขาจะไปถามคนก่อสร้างว่ามีคนแบบนี้ไหมแล้วเขาก็จะไม่มี
เออเร็วๆรีบๆเร็วช่วงนี้แถวนี้ไม่มีคนกล้องวงจรปิดแถวนี้นายเช็คใช่ไหมว่ามันมันทำงานไม่ได้นายแฮกเรียบร้อยใช่ไหม
ไปเร็วๆเรียบร้อยแล้ว
โอเคเอาล่ะเอาเลยเอาเลยเพื่อนเดี๋ยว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 ประตูรั้วนี่มันเป็นประตูอ่าอะไรนะแบบว่าแบบพวกเทคโนโลยีทันสมัยนายแฮกก่อนเลยถ้านายขุดปุ๊บมันสั่นแน่นอนการแจ้งเตือน
นายไม่เอา ได้เลย
แฮกเลยเร็วแฮกเลย
นายนายเอาเครื่องมาไหม
ฉันไม่ได้ออกมาฉันให้นายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นายเนี่ย ฮะแต่ฉันเอามา
เอาพูดทำไมเนี่ยเอาเลยแฮกเลยเร็วเร็วเดี๋ยวมีคนเห็น
น่ะเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคนายนายลองขุดดิเออเรียบร้อยสวยมีเสียงเสียงสัญญาณไม่แจ้งเตือนด้วยเอาละ
นี่ไง ได้แล้ว
สวยมากเลยอ๋อตู้เซฟมันมีรหัสผ่านเอาแฮกต่อ
อ่าฮะไม่รู้จักแฮกเกอร์เคียวยักษ์ซะแล้วติ๊ดติ๊ดตุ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 ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ด
เร็ว เร็ว เร็วเร็วกว่านี้อีก
เรียบร้อยนายตั้งรหัสผ่านได้เต็มที่เลยตอนนี้นายสามารถตั้งอะไรก็ได้
อันนี้คือเราใส่รหัสอะไรก็ได้ใช่ปะ
ใช่แล้ว
ฉันตั้งอ้าวมันนึงนะมันมันมันกดไม่ได้อะเอาใหม่แฮกรอบนึงอ่าฉันจะใส่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วกันนะน่าจะง่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยโอ้โห
เอ้ ย โอ
เอามาเพื่อนต่อไปเอาที่ขุดมาเดี๋ยวฉันจะขุดเองที่ขุดโชว์นายเองนะเอาล่ะได้เวลาขุดเลยแล้วกันนะ
้ เอาเลย ท่านจะเป็นมหาเศรษฐ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เขียทองคำปลอม
เดี๋ยวทำไม เดี๋ยวเราแฮกระบบไปแล้วทำไมมีเสียงเฮ้ยดีดีก่อนดีก่อนแล้ว
ไม่ทองคำอ่ะที่เราไอ้นั่นอ่ะมันคือทองคำปลอม
เอ้า
แย่แล้วตำรวจกำลังมา
เอายังไงดี
เอาไงดีเอาไงดีตำรวจกำลังมาแน่เลยนายนายนายคิดเร็วนายคิดเร็วยังไงดี
ยังไงดีเราจะหนียังไงเราจะหนียังไง ตายแน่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  มอบตัว อ้าว
มอบตัว
ใช่
โทษเบาจะได้กลายเป็นเบาใช่ไหม
ใช่ไม่อยากมอบเลย
อ๋อจริงเหรอ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาแล้วมาแล้ว
ยอมแล้วครับ
มอบตัวเดี๋ยวนี้โทษเบาจะได้กลายเป็นหนักแฮ่โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ยอมแล้วครับจับผมเลยครับ
เออเออผมจะวางปืนเป็นหน้าธนาคารนะครับ
โยนมาเลยถ้าไม่โยนมาโดนแน่นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเร็ว
โอเคครับโยนเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคมันไม่มีแล้วครับ
ๆเอาละต่อไปเอาหน้าชนกำแพงสั้นเลยเอาตำรวจจะเข้าไปจับ
โอ้น่าจะแพ้
เออเรียบร้อยแล้วครับ
เอาเราเราเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เออ
โอ้ยอย่าอย่าจับผมแรงครับอย่าจับผมแรง
เออ เออยอมยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้ว
โอ้ยติดคุกกี่ปีวะเนี่ย เราอยู่นี่มากี่วันแล้วบอกให้เขารู้ไปปีหนึ่ง
เรา สามร้อยสามร้อยหกสิบห้าวัน
เราโดนขังคุกล้างซะด้วยเพื่อนไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย
ไม่มีใครเข้ามาเลย
ไม่เขาออกกันหมดแล้ว
เขาติดคดีน้อยกว่าเราเหรอเราแค่ปล้นทองปลอม
เขาติดคดีแบบว่านี่มันคุกเยาวชนแบบคุกกากอ่ะก็มีแต่ติดคดีอะไรนะขโมยเงาะขโมยแบบผลไม้อะไรเงี้ยติดกันสองสามเดือนเราติดเป็นปีเลย
เราขโมยทองปลอมแต่เราติดเป็นปีไม่เห็นแฟร์เลย
ใช่ทองปลอมไม่เรากำลังขโมยทองจริงแต่เราเผลอไปขุดทองปลอม
ประท้วง โอเคเท่ากับเราก็ไม่เจตนาไม่ดีอยู่ดี
แต่ถ้าเราขุดทองหยอดเนี่ยน่าน้อยกว่าเดิมแต่เอางี้ก่อน
น่าจะหิอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะนายจำแผนที่เราวางไว้ได้ไหมที่นายนายได้เตรียมมันมาปะได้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 หยิบมันมายังไว้ไว้ในกางเกงในของนายอะถ้วยถ้วยที่เอาไว้ขุดอะ
สิ่งสิ่งนั้นสิละนี่ไงล่ะ
เอามานี่เดี๋ยวนี้เลยหยิบมาเอามานี่
นายขุดนายขุดที่ดีนะ
โอ้ยเป็นไงเราต้องขุดลงไปข้างล่างใช่ไหมนายนายดูพวกคุมดิ
ขุดดูอยู่
ป่านนี้พวกคุณได้นอนกันหมดแล้วไปนึงให้ขอขุดกันเอ้ยกำลังขุดอยู่ไปเลยเพื่อน
โอเค
นี่เดียว เรียบร้อยเดี๋ยวตรงนี้ไม่น่าได้ว่ะคอยฟังนึง
ตรงนี้ไหมเขาว่าตรงกลางนะ
ตรงกลางเหรอได้อยู่ โอเคไปนึง
โอเค
อ่าลงมาแล้วเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง เฮ้ย นี่คุกข้างล่างนี่ห้องข้างล่าง
ห้องข้างล่างเดี๋ยวอันนี้มันไม่มีใครอยู่แล้วนี่เพื่อนแล้วเราจะเป็นอิสระแล้วว่ะแต่ว่าเราจะไปไงต่อ
นี่ไง งั้นเราไปลงดูประตูก่อนนี่ทางนี้
ตรงไหนตรงไหนปลาทูเหรอจะกินเหรอ
นี่ประตู ประตูประตูไม่ใช่ประตู
อ๋อประตูไอ้ชุบเอ้ยโดนมาเร็ว
แล้วเราจะไปยังไงอะ
โอเค นั่นดีดีตรงนี้มันแข็งเกินไปที่มันเราเราจะเอาขุดเอาถ้วยขุดอะเพื่อนเอาไงดีวะห้องอื่นมันไม่มีไอ้นี่เลยเหรอแบบว่าเออแบบพวกคุณจงกุญแจหรือว่าที่งัดแงะอะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
เอานี่ไงแต่มูนี่แต่รูนี่น่าจะมุดไม่ได้นะฉันว่า
อ๋อนั่นเอาไงดีอะ
เราต้องหาอุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์มันงัดแงะเหรอ
ใช่เราต้องดูเหมือนในหนังเราเราสำรวจในห้องแต่ละห้องก่อนเอามา
อ๋อ นายนี่ดูหนังคุกเยอะมากเลยนะใช่ไหมเขาดูหนังคุกกับเปิดเพจดูแต่แบบหนังรักอะไรเงี้ยอ๋อไปถึงรักขโมยอ่ะ
แน่นอน อ๋อ
อ่า
ดูดูเรื่องเดียวกันอุ้ยมีมีที่นี่มีนี่จับ
ตัวนี้มีที่คราฟด้วย
อุ้ย
เนี่ยตัวนี้มีหนังสือด้วยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเราต้องขุดจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ขุดจากข้างบนลงมาข้างล่างเหรอนั่นแปลว่าต้องขึ้นชั้นสามก่อนใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวสำรวจทุกห้องก่อนเผื่อทุกห้องมันมีอะไรบ้างห้องนี้ไม่มีอะไรห้องนี้ก็ไม่มีเราขึ้นไปห้องนี้ก่อนอุ้ยตัวนี้มีรอยเลือดด้วยแหละแปลว่าน่าจะมีนักโทษถูกทำร้ายเกิดขึ้นนะแถวนี้นะเออโอ้ยนี่ไงตัวนี้มีไม้ด้วย
ลองสำรวจ ไม้มาทำอะไรวะ
ไม้แงะอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่าจำไว้เลยนะว่าผู้คุมอ่ะเขาไม่ค่อยมาสำรวจเราเพราะอะไรไหมเพราะว่าเขาคิดว่าเราออกจากคุกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเลยไม่ค่อยมาสำรวจเรากัน
คุกกากาแบบนี้ขังพวกฉันไม่ได้หรอกนะ
โอ้ยล่วงเดี๋ยวนะ
เฮ้ยแซมมี่หรือว่าเราควรคราฟเบ็ด
เออก็ไปไม่ได้เดี๋ยวขึ้นแป๊บนึง
โอ้นี่นี่นี่
เฮ้ยนายเอายามาเร็วๆเดี๋ยวฉันดูให้
ฉันเจอ ยายได้โอเคนายดูคนนะนะ
ดูผู้คุมอยู่เออดูอยู่เร็วๆรีบขุดมารีบขุดมา
ได้ได้แล้วได้แล้วนี่นี่
เอามาขุดมาได้ยังเอามามาแล้วนายจะเบ็ดทำอะไรเหรออ๋อเกี่ยวอุปกรณ์เหรอ
นี่นี่ เอาไว้เกี่ยวเอวอุปกรณ์ไง
เฮ้ยนายนี่เฉลดนะเนี่ย
อืมจะมาจริงเนี่ยคือผสมแล้วที่เป็น
เอามามามานึงเออเบ็ดครับไงนะอ๋อได้แล้วได้แล้ว
อ่า
มามามา
เฮ้ยมันถามไหมวะ
มาเร็วมาเร็วอันไหนอ่ะชั้นไหนอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเอื้อมมือก่อนเอื้อมมือก่อน
นี่ไม่นึงเฮ้ยขอลองขุดกันโอ้ยมันเกี่ยวไม่โดนหรอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวนายหลบก่อน
เอ้ยมันโดนโดนฉัน
ให้ให้มันเด้งออกมากันนายนายพยายามทุบหน่อยอ่ะลงไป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 ฉันเอง
โอเค โอเค
ชึบโอเคนี่เด้อไม่ได้เกี่ยวง่ายนะเว้ยนายรู้ไหมโอเค
เฮ้ยเอามา โอเค
ได้ไปแล้วหนึ่ง
ร้อยสวยเอามีดมาเอ้ย
เรียบร้อยสองอันแล้วเพื่อนไปเลย
เอาแล้วก็เอาไปขุดประตู
ขุดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวนะสามีมันมีสมุดอยู่
อะไรอะไร เออว่า
แต่ว่าแต่ขุดก่อนก็ได้เราจะไปอิสรภาพเปิดสมุดมันเป็นสมุดแค่ไดอารี่
ทำไมอ่ะ ไหนแล้วสมุดอยู่ไหนล่ะ
ข้างบนไง
ชั้นสองเหรอเดี๋ยวขึ้นไปก่อนอ๋อขุดก่อนเลยชิวๆสมุดเผื่อมีเขียนหวยอะไรเงี้ยเนี่ยเฮ้ย
มา
ในตอนแรกจะต้องออกจากห้องขังให้ได้ก่อนหลังจากออกห้องขังได้แล้วจะมีให้ใส่รหัสเพื่อผ่านไปยังห้องต่อไปน่าจะถูกเปลี่ยนเปลี่ยนตามนักโทษที่เข้ามาตอนนี้นักโทษในคุกมีสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนใช่หรออันนี้ตอนไหนเนี่ยในทุกๆสิบสัปดาห์นักโทษจะเข้ามาสิบห้าคนในตอนนี้น่าจะผ่านไปแล้ว
ไม่รู้
สองถึงสาม สัปดาห์ เพื่อมันเป็นคำใบ้ว่ะไม่เร็ว ผมเป็นคำใบ้เลยฟ้าร้องด้วยข้างนอกฝนไม่ค่อยจะดี
เขาไม่ไม่เห็นเข้าใจที่เขาพูดเลยฮะ
นี่ไงเออนายลองคำนวณหน่อยนะเขาบอกว่ารหัสเนี่ยจะมีเป็นรหัสห้องต่อไปใช่ไหมจะถูกเปลี่ยนตามนักโทษที่เข้ามาตอนนี้นักโทษมีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนอ่ะนายนับเลขนับเลขไว้สองหนึ่งสี่สาม
สองพันสองหนึ่งสี่สาม
แล้วนักโทษเนี่ยจะเข้ามาสัปดาห์ละสิบห้า สิบห้าคนก็คือตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสัปดาห์ก็มาสิบห้าคูณสามเท่ากับเท่าไหร่
ห้าคูณสาม
สิบห้า สิบห้าบวก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ
สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามป่ะ
อ่าสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหรอใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นเดี๋ยวน่าเชื่อของคำนวณก่อน
Later.
อ่าไม่ใช่ว่ะฉันว่าหรือว่าหรือว่าสมุดนี้เขียนนานแล้วเราต้องบวกเพิ่มหนึ่งสัปดาห์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อุ้ย โอ้แย่ละ
แย่แล้วเพื่อนเออเออเราเราต้องบวกเพิ่มหนึ่งสองหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมบวกสิบห้าเป็น
เอ้ยเอ้ย ไม่อ่ะ เอ้ยมามา
สองหนึ่งแปดแปดอ่าถูก
มา อ่าโอ้
แย่แล้วแย่แล้วฉันเองฉันเอง
มา สามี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 
ฉันเอง ฉันเองฉันเอง
ไอ้ราคาสามี
ทำอะไรพวกคุณ
เฮ้ยนักโทษแหกคุกฆ่ามัน
เยี่ย ไอ้ไอ้
กระทืบมันเอามาไปขัง
ไอ้
เอ้ย
ไอ้
เอามาไปขัง
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องขามันครับหมดขาไม่ได้หมดอี
ฉันเองเอ้ย
อี โอเค
เอ้ย
นักโทษแหกคุกประกาศด่วนจะมา report
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเค
อะไรอ่ะไปนึง
อะไร
ชุดชุดชุดพรางตัวนายเอาไปใส่คนละครึ่งไปแบ่งกันอุ้ยฟ้าร้องใหญ่เลยหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งคืออะไรอ่ะเราต้องไปทางข้างหน้าต่อใช่ไหมไม่มีทางอื่นใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
ตามมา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 เออชิวจังเลยอุ้ยหายแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ข่าวว่าแถวคุกเอ่อฝั่งตะวันออกเนี่ยนะมีนักโทษแหกคุกเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่าเรียบเรียบเรียบร้อยตอนนี้เราเนียนหรอวะแกอ๋ออ๋อเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบ เรียบเรียบร้อยแล้วครับ
เอาเหรอ อันนี้หมายเลขอะไรอ่ะเราอ่ะ
อ๋อนี่แน่เลย
ไปเลยไป
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งครับผม
สุดสุดอ้าว
อ๋อเหรองั้นเอาตั๋วมาเอามาแลกกุญแจซะแล้วไปต่อเออแล้วมาทำไมฝั่งเนี่ย
อ๋อพอดีว่าเจ้านายจากฝั่งนู้นเขาบอกว่าให้มาลาดตระเวนแถวนี้หน่อยครับแบบว่าแบบมาเอาของไม่เอาของมาเอาของ
ใช่ครับมาเช็คแบบอะไรเงี้ย
อ๋อมาขอสินะอ่าไปประตูฝั่งนี้แล้วกัน
ได้ครับโอ้โหยาคุณคนรวยอะ
โอ
รว้ยจัด
ตามไปต่อข้างบนตามไปต่อข้างบน
เห็นแล้วแต่เราไม่มีกุญแจนะ
เอาไปก่อนเราเข้าไปก่อนเรา
นายดูคุกดินายดูดิ
อุ้ยล่วง
โอ้ยข้างล่างอย่างรวยอะดูดิมี คอมพิวเตอร์ให้เล่นด้วยคุกสมัยเนี้ย
ว้าว
เราใส่ตัวเลขกับเพื่อนหรือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งไม่น่าใช่เอาไงดีอะ
ไม่ใช่งั้นแปลว่าเราต้องหารหัสเราไปถามนักโทษไหม
ลาดอีกแล้ว นักโทษเหรอ นักโทษคนข้างล่างเหรอเขาจะรู้ได้ไงเราไม่ถามผู้คุมล่ะ
ใช่ ใช่ ถามผู้คุมไปเดี๋ยวก็โดนสงสัยดิเราเป็นเขตห้ามนะ
เออว่ะก็จริงนะนั้นนายถามแล้วกันเร็วถึงตานายแล้ว
ได้แต่ว่าเราต้อง เราเราต้องล่อคนอื่นไปก่อนนายนายต้องล่องั้นเดี๋ยวฉันล่อนายคุย
เอาไงดีอะ อ่าโอเคเดี๋ยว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 ให้นายรอกันเอารอเลย
อ่ะแล้วแบบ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 
เอาได้คุยกับเขาดีๆก็ได้บอกว่าแบบเออมีคนเรียกเลยอะไรเงี้ยเออไม่ต้องล้อเลียนขนาดนั้นหรอก
อ๋อ เออคุณครับ
เอออะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวผู้ช่วยไปคุยกับผมตรงโน้นหน่อยว่าพอดีว่ามีหัวหน้าเขาสั่งงานคุณนิดหน่อย
เออได้เลยเดี๋ยวฉันตามไป
โอเคครับ
โอเคโอเคงั้นก็ต่อ
โอเคฝากด้วยนะฝากด้วยนะเดี๋ยวฉัน
ได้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 เฮ้ยนายไม่เอาทุกคนเลยอะเอาทุกคนไปเลย
เออว่ะเฮ้ยใครเก่งเข้ามาที่อยากโดนกระทืบว่ะ
เออเดี๋ยวฉันรอ เอาล่ะตอนนี้เคลียร์รอบไปหมดแล้วสวยงามมากเดี๋ยวฝากด้วยนะ
ผมว่าผมว่าถ้าเราตอนนี้ถ้าเราเอาเงินทั้งหมดที่เราไปลงทุนกับหุ้นแล้วก็
เออนั่นแหละโอเคเฮ้ยลุง
เออมีอะไร
รู้รหัสผ่านไหมครับพอดีว่าผมจะ
อ๋อจะแหกคุกสินะฉันดูก็รู้ว่านายเป็นนักโทษเออเอางี้ฉันไม่ค่อยอยากออกไปจากที่นี่ที่นี่มันสบายกว่าบ้านฉันเด็กเอาเป็นว่านะถ้าเอ่อไปซื้อยาเส้นกับคนฝั่งนู้นได้เดี๋ยวฉันจะบอกรหัสให้แล้วกัน
โอ้ขอบคุณครับผมไปซื้ออะไรเนี่ยอ๋อของเหรอครับ
อ่าใช่ไปเร็ว
ไอ้คุณลุงพอดีว่าคนฝั่งนู้นเขาไอ้นั่นมาอ๋อเป็นใบเหรอเอาเอาเอาแบบว่าคนฝั่งนู้นเขาให้ฝากซื้อของนะครับโอ้โหเงินไม่พอของเงินเพิ่มอีกครับ
เอ้ยแม่งเอ้ยแก่มาเพิ่มราคาหรือไงวะ
อ๋อข้างในไม่มีอะไรครับข้างในไม่มีอะไรครับข้างข้างในแค่แบบอ่า
เขาน่าจะเพิ่มราคาฮะ อุ้ยแค่ใหญ่เขาผ่านมาเด็ดขาดเลยนะ
หยางมาเดี๋ยวกูไปกังฟู
เรียบร้อยซื้อเรียบร้อยแล้วขอบ้านเลยครับขออนุญาตขังคืนนะฮะอ่าลุงลุงจะไม่ออกจากที่นี่จริงเหรอ
ไม่เอาอะฉันขี้เกียจ
ขอไปก่อนนะฮะแพ้เสร็จแล้วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอเคไว้เจอกันนะครับผมผมผมไปแล้วไว้เจอกัน
แปดสี่ศูนย์ศูนย์เก้าแปดสี่ศูนย์ศูนย์เก้า
โอเคไป
มาเร็วมาเร็วแปดสี่ศูนย์ศูนย์เก้าเรียบร้อยเข้ามาเร็ว
แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าโอเค
อ่าเข้ามาเข้ามา
อ่านี่เหมือนเขาบอกถ้าคุยกับคนเมื่อกี้เขาบอกนี่คือห้องฝึกห้องฝึก
เอาอุ้ย ห้องฝึกเหรอ
ใช่
ฝึกอะไรเนี่ยอย่างสโลเลยเพื่อนไปเร็ว
เขาให้ฝึกทหารหมอบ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 
ไม่ได้ไม่ได้ไงอ๋อฝึกอ๋อต้องหมอบปะไม่พูดแต่พรุ่งนี้ล่ะเข้ามา
ใช่ ไป
โอ้ไม่แล้วมันจะช้ากว่าเดิมไหมเนี่ย
ไม่หรอกมั้งถ้ามาเดินอาจจะช้ากว่า
อ๋อเหรอโอเคงั้นก็พยายามคานก่อนแล้วกันนะห้องฝึกอะไรวะเนี่ยฝึกนักโทษเหรอห้องเนี้ย
เขาให้ฝึกพวกผู้คุมมั้งเขาบอกผู้คุมหมอที่เนี่ย
อ๋อฝึกผู้คุม
จะต้องเก่งแบบ บุบาบิบาเบอร์
เกงกาดอะไรเงี้ยนะโอ้ยเลอะเทอะมากเลยฝึกไปทำไมวะเนี่ยฉันไม่เข้าใจ
ใช่ เขาบอกเขาเป็นกังฟูทุกคนเลยนะ
กังฟู fighting นะ
ใช่ใช่เอากังฟู fighting อ่ะสิกัน
เหมือนข้างหน้าจะมีอีกนะ
ใช่เป็นเขาบอกเป็นแล้วแต่ฝึกกล้ามท้องฝึกกล้ามแขนอะไรเงี้ย
อ๋อฝึกหน้าทงหน้าท้องอะไรอย่างงี้โอ้ยเป็นฉันก็ไม่ฝึกหรอกแม่งขี้เกียจโอ้ยไปเร็ว
ใช่ เออใช่เราจะหนีเราจะหนีอยู่แล้วเนี่ย
ถามจริงว่าผู้คุมเนี่ยฝึกไปได้ตังค์ไหมถ้าไม่ตังค์ฝึกไปทำไม
ก็ไม่รู้ว่ะมันก็คงได้ตังค์แหละ
ไปเร็วไปเร็ว แล้วเขาบอกไหมว่าข้างหน้าจะมีทางออกอะไรเงี้ย
คุกรวย คุกรวยขนาดนี้
แต่เขาได้บอกไหมทางหน้าจะมีทางโอ้ยเพื่อน
โอ้โหไปไงวะ
ตกไปที่ตายห่าเลยตกโลกเนี่ยฉันเอง ฮึบ
โอเค
ฮึบโอเคอะไรอย่างงี้นายนายไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันเองฉันก่อนดีกว่า
โอ้ย โอเค โอเค
ชึบฮึบโอเคตายนาย
โอเคโอเค ฮุบว้าว
สวยฉันว่านี่น่าจะฝึกกล้ามแขนใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โดนละชึบมาเร็ว
โอเคค่อยๆไปนะ
เออตายอยู่ไม่ต้องรีบค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้อง
เอาว่า จะจะกลัวล่วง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 
ฉันจะไม่หันหลังไปดูนายเพราะว่านายจะตกใช่ไหม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เอาล่ะเรารอดต่อไปก็ฮึบฮึบย่า
อู้ มาแล้ว
สวยเพื่อน
โอ้โคตรง่ายอ่ะไอ้ต่อไปฝึกปอดฝึกปอด
เอาล่ะต่อไปเป็น ฝึกฝึกปอดใช่ฮึบฮึบฮึบโอ้โห
บุมบายไม่บุมบายบุมบายอ่ะ
ตรงนี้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 มุมมุม
บุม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 
มุมใบเจ้าไหนวะ
บุมบุมบุมบาย
ตรงนี้มีปอเต็มหมดเลยเพื่อนเรากำลังอยู่ในน้ำที่มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย
นี่เราเป็นแบกหรือเปล่าเราตายแล้วเรา
ฉันกำลังกำลังจะหายใจ
เราตายเราตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ย ใครอะ
ไป
ผู้เฝ้าประตูโอเคเราเป็นตำรวจเราก็จะออกแบบชิวๆ
เฮ้ยเฮ้ยมันลุก
ตำรวจปลอมตำรวจปลอม
เฮ้ยทางซ้ายหรือทางออกไซมี่ทางทางซ้ายอ๋อ
เอ้ยไม่รู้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 
มีดอาจจะพิษซามี่มีดมีดอาจจะพิษ
ตีมันเองจะตีมันเอง โอ้ยโอ้ยไม่อยากจะมีทางฝึกต่อทางออกทางฝึกต่อก็บ้าแล้วเพื่อนไม่ใช่
เอาไปเราไปทางไหนเราไปทางไหนเอ้ยเอ้า
เออเราจะไปทางออกหรือทางฝึกต่อ
เราจะไปทางออก
ไปเลยเว้ยฮ่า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 
อิสรภาพ
นี่เราออกมาจากนอกคุกแล้วอย่างนั้นเนี่ย
ใช่แล้ว
เอาละเพื่อนต่อไปก็แค่หนีกันเถอะเข้าป่ากันไปเลยละกัน
พวกกูเข้าป่าแล้วพวกกูจะเป็นอิสระ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อิสรภาพลาก่อนเก็ต
อ่ะอาจารย์มี่ทำไมทำอะไรอ่ะอย่านะ
หรือแกยังแย่งสมบัติฉันไปแล้ว
เอ้ยไม่แย่งหรอกนะ
กูแทงนะกูแทงนะ
เฮ้ย กลับเข้าคุกเลย
ไปแล้วเว้ย